หยุด ออกไป ออกไป
ผมจะไปก็ต่อเมื่อพี่โอเคแล้ว
กูโอเคไม่โอเคไม่เกี่ยวมึงปะ
มันจะไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะ แค่ผมเห็นพี่ในสนามอ่ะผมก็เป็นห่วงแทบแย่แล้ว
พูดถึงเรื่องนั้นก็ดีนะเว้ย กูยังไม่เอาเรื่องเลย คิดได้ไงวะ รถกูคว่ำแค่นั้นน่ะกูโอเคเว้ย รถก็มี safety ชุดกันไฟก็มี แต่มึงวิ่งตัวเปล่าลงไปแบบนั้นน่ะมึงบ้าเปล่า
ตอนนั้น ผมคิดแค่ว่า ผมเป็นห่วงพี่อ่ะ
มึงก็อย่าทำแบบนั้นอีกแล้วกัน
ทำไมอ่ะ พี่เป็นห่วงผมเหรอ
ไม่ใช่มันดูโง่ มึงออกไปปะ กูอยากนอน ไม่ต้องออกไป
วันที่ได้ดูแลใครและได้ทำเพื่อใครเพิ่งรู้การได้ให้ไปทำให้ฉันได้เริ่มมา
มีคนที่รอและมีคนให้รอแบบนี้ที่เคยตามหา ดีใจจังที่ฉันได้เจอ เธอ คนเดียวที่ทำให้ได้เจอ ความสวยงามที่เคยต้องการ ที่ฉันไม่เคยได้เจอใคร ดีใจที่วันนี้ฉันมีเธอ เธอเปลี่ยนทุกวันของฉันเลย เป็นเพราะเธอ เป็นเพราะเธอ ฉันได้เจอกับฉันคนใหม่ Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ 'Cause we are born a winner. We go together. Let's go. Let's go, let's go, let's go. All together. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Now and forever. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Moving at the speed of love.